สวัสดีครับ วันนี้ก็เปิดคลิปบนรถเลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันว่างอีกหนึ่งวันนะ เราจะไปที่ร้านอันนี้กัน ร้าน A cup of Afro Cafe อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านนี้แล้ว A cup of Afro Cafe แล้ว ร้านอยู่แถวช่วง วิ่งมาทางเส้นสหกรณ์นะ อยู่แถวแถววัดพันท้ายน่าจะใช่นะประมาณนี้แหละ เส้นสหกรณ์เดี๋ยวดูรอบๆร้านก่อน เฮ้ยบรรยากาศมันได้นะเว้ย ดูร่มเย็นดี ตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้ว เนี่ยคือบรรยากาศภายในร้าน สั่งอาหารที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยถ้าเราสั่งไปแล้วเนี่ย สมมติถ้าของได้อะมันจะมีเสียงดังอย่างเงี้ย เสียงดังที่เครื่องเนี้ย ดังตืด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  ถ้าโดยรวมแล้วร้านก็ดูสวยดีนะ ร่มรื่นดี ข้างนอกมีเรือปั่นด้วย เดี๋ยวเราพอกินอาหารเสร็จเนี่ย เดี๋ยวไปเดินดูข้างนอกกัน นั่งรออาหารมาสักพักแล้ว แบบว่า คนมาเยอะนะ คนเข้ามาเรื่อยๆเลย แบบว่าเดินเข้ามาแบบ walk in เข้ามาตลอดเวลาเลย แต่ คือถ้าใครจะมานี่คือต้องแบบ มาช่วงเย็นๆก็ดีนะ เพราะว่าแสงแดดมันไม่แรงไง มันจะไม่ร้อนแล้วมันจะถ่ายรูปสวย แต่ตอนเนี้ยได้นมมาละแก้วหนึ่ง เหลือฮันนี่โทสต์ รอไอ้เครื่องนี้ร้อง แล้วเราไปเอากัน
ถามจริงตัวอ้วนขนาดนี้
White choc
เขาเอารูปหมามาให้
ผมว่ามันก็อร่อยอยู่นะ มันเหมือนเป็นแบบว่า มีกลิ่นของสตรอเบอรี่นิดหน่อย นี่มาแล้ว ครบแล้วใช่ไหมครับ ครบแล้วครับ
แล้วร้องไห้อ่ะ
ขอบคุณครับ ของมาแล้ว ดูนี่ดิดูนี่ดิ คีบไม่ขึ้น <laughs> นี่นะ อืม
มันกินไม่ไหวแล้ว
เยี่ยม
ไปดูทีวี
สตรอเบอรี่นี่เหมือนว่าสดอะ สดจากไร่ประมาณเนี้ย
เจอคนจริงไม่รู้
เปรี้ยวๆหวานๆ คำเบลเลอร์เลยราดน้ำผึ้งด้วย
ถ้าทำทุกคนได้กิน เห็นของแม่ แล้ว
เอาละหลังจากกินอะไรเสร็จแล้วก็มาดูบรรยากาศรอบๆร้านนะ นี่ บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปมีเยอะมาก ตอนเย็นๆนี่ค่อนข้างที่จะวิวสวยเลยแหละ ทางฝั่งนู้นนะก็มีเรือปั่นด้วยนะ อย่างตรงนี้ก็คือท่าเรือปั่น เห็นไหม ผมว่าโดยภาพรวมร้านนี้ก็โอเคนะ แบบว่ามีทะเหมือนว่า เหมือนเป็นทะเลสาบอยู่ในร้าน เหมือนมีทะเลสาบอยู่รอบๆร้านอย่างเงี้ย มีที่นั่ง มีมุมถ่ายรูปเยอะๆ เฮ้ยมันสวยว่ะ แล้วอีกอย่างคือ พวกราคาอาหาร ราคาเครื่องดื่มเนี่ยฮะ มันก็ไม่แพงนะ มันก็เป็นราคามาตรฐานทั่วไป ซึ่ง โดยรวมแล้วผมว่ามันก็โอเคอ่ะ เป็นร้านที่มาน่ามานั่ง น่ามานั่งชิลกินข้าวครอบครัวได้อยู่เลย แล้วดูอะที่ถ่ายรูปอ่ะ เห็นปะ สวยที่ถ่ายรูปเยอะ ดูเป็นธรรมชาติดี แล้วคือ ที่ร้านเนี่ยเขาจะมี2ชั้นนะชั้นด่านเป็นชั้นบนหลังคาชั้นดาดฟ้ามีที่นั่งสามารถกินอาหารบนดาดฟ้าได้ เนี่ยอยู่ตรงนู้นอ่ะ เห็นปะ ข้างบน แต่กล้องมันไปไม่กล้องมันซูมไม่เห็นหรอก แล้ว มีเรือปั่นบริการให้ด้วยเรือปั่นนี่ก็ครึ่งชั่วโมง30 บาท แต่ต้องมาปั่นตอนเย็นนะเพราะว่าถ้ามาช่วงกลางวันเนี่ย แดดอย่างแรงแล้วก็โคตรร้อนแต่เรือปั่นอยู่ตรงนู้นอะ เรือปั่นก็มีอยู่2ลำ ไว้บริการนักท่องเที่ยว แต่ แนะนำเลย มาช่วงตอนเย็นจะดีมากเพราะว่าการถ่ายรูปมันจะสวย แดดไม่แรง แต่ที่จอดรถนี่คือจะน้อยไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าทางเดินทางขับรถที่จะเข้ามามันค่อนข้างที่จะเล็กไงแล้วเราต้องจอดรถข้างทาง จอดรถเต็มที่ได้ประมาณไม่น่าเกิน20คันอะหน้าร้านอะ อ่ะปิดคลิปกัน เดี๋ยวทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้ว กินถ่ายรูปเรียบร้อย ก็อยากลองแนะนำให้ลองมาดูไม่เสียหายอะไรราคาไม่แพงด้วย บรรยากาศตอนเย็นก็สุดแสนจะชิลเลย ดูตรงนี้ก็เป็นมุมตะข่ายที่ไว้ถ่ายรูปกันเห็นไหม ตรงน้ำมันก็เป็นอะไรที่ชิลไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเควันนี้ก็เท่านี้แหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย